สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปปีนะครับวันนี้ผมจะมาทำที่ชั้นวางของนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำเป็นชั้นวางกาแฟฮะมีช้อนมีแก้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมีที่เสียบจานครับมาดูอุปกรณ์กันเลยครับนี่ผมมีกระเบื้องนะครับพอดีเหลือจากปูพื้นแล้วฮะอันนี้มันประมาณ 19.8 นะครับไม่ถึง 20 เซน 19.8 อันนี้ไม้ตะเกียบที่ผมไปกินหมูกระทะมาแล้วผมเก็บมาอันนี้ผมใช้24 อันนะครับ24 แท่งนี่นะอ่ะแป๊บผมตัดมาตัวนี้52 เซนอันนี้ผมใช้ดอกสว่าน8 มิลนะครับเจาะไว้แล้วแต่เราชอบอันนี้ผมเว้นไว้ประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 7 รู อันนี้ก็52 เซนนะครับ52 เซนอันนี้ผมเจาะไว้นะฮะดอกสว่าน5 มิลนะครับเจาะไว้ประมาณ24 รูห่างกันก็ประมาณ2 เซนนะครับแต่ละช่องนี้ห่าง2 เซน2 เซนอันนี้ไปแล้ว52 เซนเนาะอันนี้ตัวนี้จะเป็น30 เซนนะครับ30 เซนติเมตรตัวนี้4 ตัวนะครับตัวนี้24 เซนนะครับอันนี้ผมผ่ามาแล้วครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผ่ามาแล้วตัวนี้5 เซนโอ้โทษ5 มิล เนี่ยมันความหนาเนี่ยฮะผมจะสอดนี้นะฮะผมผ่ามาประมาณ5 มิลนะครับผ่ามา4 ตัวทีนี้ใช้4 ตัวนะครับผ่าเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ความยาวบอกไปยัง24 เซนเนาะ24 เซน <laughs> หลงหลงลืมลืม ตัวนี้15 เซนนะครับ1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับตัวนี้10 เซน2 ตัว 7.5 เซน4 ตัวนะครับตัวนี้จะเป็น4 ทางตั้งฉาก2 ตัว3 ทางตั้งฉาก2 ตัว3 ทางนะครับ10 ตัวนะครับตัวนี้10 ตัวข้องอ90 องศา2 ตัวเป็นยังไงอุปกรณ์เยอะมาก <laughs> ต่อไปก็เริ่มประกอบกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะมาดูกันเลยตัวนี้ผมจะประกอบชั้นวางก่อนเนาะชั้นวางก่อน นี้นะครับประกอบเข้าตัวนี้นะครับ24 เซนนะครับตัวนี้ ให้มันเสมอเสมอกัน3 ทางนะครับ ทีนี้ไว้งี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา15 เซนนะครับ15 เซนมาก่อน เราประกอบงี้มาก่อนนะครับประกอบงี้ แล้วก็สวมเข้าเลยทีนี้ โอเคตัวนี้ก็เหมือนกัน24 เซนนะครับตัวนี้ อันนี้เข้ากับตัวนี้เลยนะครับ อ้าวไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็เป็นประมาณนี้ นี้ตัวบนเราต้องใช้ข้องอนะครับข้องอ อันนี้10 เซนนะครับ10 เซน ใส่ตรงนี้เลย ทีนี้ตะเกียบ24อัน24แท่งนะครับเนี่ย มาเลยใส่ทุกอันเลย สวยงามแน่นนะครับตัวนี้แน่นเลย ไว้ตรงนี้ก่อนทีนี้เราจะมาทำโครงนะครับโครงละทีนี้เมื่อกี้ทำเป็นชั้นนะครับทีนี้ทำเป็นโครงเลยเริ่มกันเลยครับ อันนี้15เซนนะครับ15เซนตัวนี้นะครับ3ทาง1คู่ละ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น 7.5 นะครับ 7.5 โอเคทีนี้3ทางนะครับนี่หันออกมาทางนี้นะครับหันออกมาทางนี้ นี่หันไปทางนี้นะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นอะไรต่อไปก็จะเป็นเสานะครับเสาตัวนี้เลย30เซนนะครับ <laughs> โต๊ะไม่ได้มาตรฐาน SUMPAPI ไปแล้ว <laughs> จะโชว์พาวซะหน่อย <laughs> ไปแล้วSUMPAPI เข้าไม่ได้เรารูใหม่ โอ้ยอย่าเพิ่งไปSUMPAPIเอ้ยโอเคอันนี้ขออนุญาตวางนอนก่อนนะครับเดี๋ยวมันล้ม อันนี้นะครับ30เซน ตัวนี้ได้มาแล้วประมาณนี้นะครับจัดทรงดีๆก่อน ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ4ทางตั้งฉาก3ทางตั้งฉากก็นี่นะครับ วางนี้ก่อนวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนตัวนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้15เซนนะครับ15เซนเข้าตรงนี้นะครับเราต้องใส่ก่อนนะครับใส่ก่อน ใส่แล้วก็มาสวมเลย จัดหน่อย บิดได้นะครับบิดได้ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้เราก็ สวมหนึ่งนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้เข้ามา สวมเข้าตัวนี้นะครับสวมเข้าตัวนี้เลย โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชั้นละตัวนี้นอนตัวนี้นอนก็ได้นี่วางนี้ก่อนอ้าวไปช้าๆทีนี้ข้างล่างก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าตรงนี้เลย ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับตัวนี้นะครับ เข้าตรงนี้เลย โอเคเอาตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ สวมตัวนี้เลยครับ อ้าวก็ออกมาประมาณนี้ก่อน เห็นนะครับ แล้วก็อาจจะมีค้อนยางนะครับ เคาะ แต่นี้บ้างนะครับจะทากาวก็ได้นะครับจะยิงสกรูก็ได้แต่ผมว่ายิงสกรูดีกว่า ได้ละมานี้นะครับนี้ก็สุดท้ายละ ขึ้นบนเลย โอ้แน่น ไม่โยกไม่โยกใช้ได้ อ้าวเป็นยังไงชั้นวางกาแฟ <laughs> แน่นอนเลยแม่บ้านสั่งจองแล้ว <laughs> ยังไม่ได้จำหน่ายเลยเนี่ย ขอก่อนละอ่ะทีนี้วางจานนะครับสวยงามเป็นไม้นะครับ ทีนี้ก็เป็นชั้นวางอเนกประสงค์นะครับใช้วางอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะเอามาวางพวกกาแฟอะไรถ้วยกาแฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับมุมเล็กๆที่เรียกว่ารัก <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับนี่ฮะช้อนที่เสียบช้อนนะครับก็ห้อยด้วยแก้วนะครับเนี่ยแล้วก็ประดิษฐ์เอาเนี่ยน่ารักน่ารักครับเล็กๆไม่ใหญ่มากต้นทุนไงก็เดี๋ยวผมก็รายละเอียดก็จะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับเผื่ออยากทำก็ไม่เยอะหรอกครับต้นทุนไม่เยอะของเหลือใช้บ้างของมีอยู่บ้างนะซื้อบ้างไม่เป็นไรถ้าจะสะดวกสบายนะครับเนี่ยเครื่องมือนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ผมว่าใช้ดีซื้อมาใช้เองราคาไม่ถึง200มั้งครับแล้วแต่ช่วงนะแล้วแต่ช่วงของ Total เนี่ยผมก็ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรโททอนมั้ง <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยครับ นี่ครับใช้กันง่ายๆนะครับตลับเมตรด้วยนะครับวัดตรงเป๊ะราคาไม่ถึง100วัดได้แม่นยำมากๆเลยตัวนี้ <laughs> ขอแต่ว่าสายตาอย่าเอียงก็แล้วกันง่ายๆนะครับงานมันเสร็จไวตัดถ้าใช้เลื่อยตัดนะครับเนี่ยดึงเงี้ยถ้าใช้เลื่อยตัดมันจะนานนะฮะเวลาเราทำงานอะไรเงี้ย ผมว่าใช้ดีนะครับยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยแหละ เนี่ยถ้าใช้เลื่อยตัดอ่ะมันจะมีขุยเขาเรียกขุยขี้เลื่อยขี้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีนะผมว่าใช้ดีอยู่ก็น่าใช้นะครับน่าใช้ของยี่ห้อนี้คมดีใช้มาสักระยะแล้วล่ะรายละเอียดก็เดี๋ยวน่าจะมีลิงก์ขายของอยู่นะตัวนี้นะอ่ะใช้ดีใช้ดีจึงบอกต่อเป็นยังไงคลิปนี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะถ้าอยากทำก็ทำได้เลยไม่ยากสำหรับตะเกียบที่ผมใช้ก็ กินหมูกระทะแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็เสียดายล้างให้สะอาดแล้วก็มาตากแดดไว้แล้วก็มานำมาใช้ใหม่ก็ได้ตากแดดให้แห้งนะให้มันสะอาดอย่าให้เป็นเชื้อราแต่มันจะยาวไปนิดนึงผมตัดออกประมาณครึ่งเซนนะครับตัวนี้ใช้ประมาณ20-21 เซนตัวนี้ผมลืมบอกขนาดนะครับตัดออกนิดเดียวนะครับตัดออกไม่เยอะก็โอเคเนาะก็ไม่มีอะไรสำหรับคลิปนี้นะครับชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับ ถ้าผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ หอมหวาน